สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูสถานะเรื่องความสัมพันธ์นะคะท่านที่อาจจะเพิ่งเลิกกันได้ยังไม่นานนะคะหรือว่ามีความคลุมเครือความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเดี๋ยว <laughs> เราจะติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบลงหรือเปล่าหรือว่ามันจะยังพอไปต่อได้นะคะสำหรับราศีมังกรนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึงวันที่ 20 มกราคมนั่นเองการแบ่งวันที่ก็จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะ เข้าไปรับชมช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นนะคะการเปิดไพ่ก็จะเป็นภาพรวมนะคะซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะหรือว่าชมเพื่อ แก้เหงาแก้เบื่อก็ได้นะคะขำๆเนาะกับคลิปส่อง คนที่ เหมือนจะไม่เป็นเหมือนเดิมกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาลุ้นกัน สำหรับไพ่หลักนะคะ สถานะนี้นะคะชาวมังกรคุณจะต้องพยายามข่มความรู้สึกให้ได้นะคะจริงๆแล้วคุณก็อยากที่จะไปต่ออยู่นะในความสัมพันธ์นี้คือความรักก็ยังมีอยู่นะคะแต่ที่เนี้ยมันเป็นความรักที่ ลักษณะเหมือนกับว่าจะต้องเป็นทางตันนะคะตันแล้วนะชาวราศีมังกรไปต่อไม่ได้แล้วถ้าจะไปต่อก็ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเราจะดีขึ้นเลยนะเพราะว่าไพ่รอบข้างเนี่ยมีแต่ไพ่ดาบที่คอยสกัดกั้นนะคะอุปสรรคปัญหานะคะ เรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องระยะทางด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นปัญหาอยู่หรือแม้แต่ในเรื่องของอายุด้วยนะคะที่เข้ามา ทำให้ความรักของชาวมังกรที่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้นั้นต้อง ชะงักลงหยุดลงนะคะทุกอย่างนิ่งสงัดจริงๆนะคะ ในบางกรณีนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะที่เข้ามามีเอี่ยว การลงทุนร่วมกันไหมหรือว่าเราให้เขา ไปเขาแล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่า ไม่ได้รักเราไม่ได้ตอบแทนเราเท่าที่เราให้เขาไปนะคะความจริงใจความบริสุทธิ์ใจมันก็ยังไม่มีให้เห็นนะคะเขาก็ยังรักสนุกในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะการที่เขามาคุยกับเราเนี่ยเรายัง เรารู้สึกได้ชัดดีกว่านะว่าเขาดูเรื่อยๆอะค่ะเขาดูไม่ได้ จริงจังอะไรกับเรามากเพราะฉะนั้นนะคะ ชาวมังกรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ รักแค่ไหนก็ต้องทำใจนะทำใจจริงๆหลายๆท่านนะคะเดี๋ยว คุณกำลังทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ที่ผ่านมามันคืออะไรเราเคยให้เคยดูแลเขาอย่างดีแต่สิ่งที่เราได้ตอบแทนกลับมานั้น มันใช่หรือมันแค่นี้หรือนะคะ การทุ่มเทของเรานั้นมันสูญเปล่าไหม นะคะ หลายท่านเลยกำลังที่จะทบทวน แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะจบ มันลงแค่นี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาไปปลายเนาะ ปลายเดือนกุมภาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังทบทวนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่นะคะ แต่การทบทวนคุณเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้คิดว่าจะไปตามตื้อเขา คุณก็อยู่ในมุมของคุณนั่นแหละนะคะ อยู่ในโลกของเรา กำลังชั่งใจอยู่นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ คุณถอดใจ ออกมาเยอะแล้ว แล้วก็กลับมาโฟกัสที่เรื่องหน้าที่การงานชีวิตของตัวเองดีกว่านะคะ หรือไม่ก็ความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาเราเคย เขาเรียกว่า ในความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้เราไม่ก้าวหน้าไหมในเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของการเงินนะคะ เขาเรียกว่ามีการขัดขวางอยู่ มีคนที่คอยดึงคอยรั้งเราให้ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่ให้ใครมาดึงมารั้งให้เราลงแล้วในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เรื่องของการเงินด้วย ความช่วยเหลือที่เราเคยให้ไปมันก็เนาะสูญเปล่านะคะ มาดูเป็นยังไงบ้าง ทีเนี้ยเดี๋ยวจะส่องว่า เขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรนะคะไพ่สำรับเล็กดีกว่า ส่องความคิดความรู้สึกของเขาว่าเขายังอยากที่จะมาง้อเราไหม หรือว่ายังอยากที่จะไปต่อกับเราหรือเปล่านะคะ แต่เราน่ะ ใจออกไปเยอะแล้วนะ ชาวมังกรนะ เดี๋ยวจะมาส่องความคิดความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนกันนะคะ อาการเดียวกันกับชาวราศีมังกรเลย คือ ไม่รู้ว่าจะ ไปยังไงดีนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้ความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ อีกใจหนึ่งนะคะ เขาก็ เสียความรู้สึกเสียใจอยู่นะ เหตุผลที่เราไปกันไม่ได้มันนานาจิตตังนะคะ หลายๆท่านก็ในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ บางท่านก็เป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือบางท่านก็เป็นในเรื่องของฐานะก็มีด้วย นะคะ ฐานะทางด้านการเงินเรามันไม่เท่ากันหรือเปล่านะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่ความบริสุทธิ์ใจเป็นเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีด้วยนะคะ เขายังอยากที่จะไปต่ออยู่นะ ชาวราศีมังกร แต่เป็นการไปต่อที่มันไม่ชัดเจนเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือถ้าเรายังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์มันก็อยู่แค่นี้นะคะ คือจะไม่ชัดเจน จะไม่มั่นคง แล้วก็จริงจังไหมก็ยังไม่ใช่อย่างนั้น เป็นแค่คนที่ดีต่อใจ แต่ไม่ใช่คนที่จะเปิดเผย หรือไม่ก็จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ รู้กันแค่เราประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจะหาความมั่นคงไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะอยู่แบบนี้ชาวมังกร อันนี้ก็เปิดไพ่เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้ชาวราศีมังกรนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ เอาไปตรึกตรองไตร่ตรองดูนะคะ กับความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆมาๆหายๆไม่ชัดเจนไม่แน่นอนสักทีผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ไพ่ก็สื่อให้แล้วเนาะว่าควรที่จะทำยังไงนะคะ เพราะฝืนไปต่อมันก็ได้เท่านี้จริงๆนะคะ ทุกอย่างเงียบสงบ ทางตันก็มีด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเสียใจนะที่มันเป็นแบบนี้นะ คือยังรู้สึกกับเรานะ แต่เขาก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ไง เขาเคลียร์ปัญหาแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้นะคะ จริง เคลียร์ไม่ได้เลย เพราะตัวของเขาเองก็มีปัญหาด้วยเช่นกัน ถ้าจะเคลียร์นะคะ เป็นเรื่องของเงินนะคะ เรื่องของการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ เงินทองทองก็เป็นปัญหาหลัก ปัญหาใหญ่อะเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ในเรื่องของความเจ้าชู้ด้วยที่เขาไม่สามารถที่จะเลิกได้นะคะ อันนี้แก้ยากจริงๆ นะ ก็ยังอยากจะมีเธอ แต่ฉันก็ยังอยากจะคุยอีกหลายคน ประมาณนั้นนะคะ เลิกนิสัยเก่านิสัยเดิมไม่ได้ เขายังอยากที่จะคุยอีกหลายๆคนนะคะ ยังอยากที่จะบริหารเสน่ห์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขายังรักสนุกอยู่นั่นแหละ ถ้าคนนี้เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ แสดงว่าตัวของเขาเองนั้นก็ยังไม่หยุดอยู่แค่เรานะคะ ยังไม่คิดที่จะจริงจังหรือจะสร้างครอบครัว หรือจะหยุดอยู่ที่ใคร ยังไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วรถไฟขบวนนี้นะคะ ยังไปต่อนะ ไหวไหมชาวมังกรนะคะ กับ <chuckles> ความเจ้าชู้ของเขา ไม่ไหวก็บอกตัวเองนะคะว่าควรจะจบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันได้แค่นี้จริงๆ ขอดูความรู้สึกจริงๆของเขานะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง เป็นความ รักแบบบริสุทธิ์ใจไหม เป็นความผูกพันซะมากกว่านะคะ ที่เราเคยช่วยเหลือต่อเขาที่เราดีต่อเขา เวลาเขามีปัญหาอะไรนะคะ เขาก็สามารถที่จะมาพึ่งพาอาศัยเราได้ เรายังเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ดี หรือไม่ก็คบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่านั้นเอง ไม่เคยชัดเจนอะไรเลยเนาะ ได้แค่อยู่ในความลับเท่านั้นนะคะ สถานะที่เขาจะให้เรามากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ก็ ลองเอาไปตรึกตรองดูนะคะ การส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะ เป็นครอบเป็นครัวกับเรานะคะ แค่เล่นๆ แค่เขาเรียกว่าให้เรานั้นเป็นที่พึ่ง เป็นศาลาพักใจเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่หยุดเนาะ ท่านที่มีต่างชาตินะคะที่คุยกับคนต่างชาติอยู่แล้วก็ คุยบ้างไม่คุยบ้างมามาหายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูซิว่าต่างชาติจะเป็นยังไงนะคะเขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรบ้าง มีความรู้สึกกับคนทางไกลนะคะ โอ้มี อันนี้ เดี๋ยวขอเปิดอีกนิดนึง เขาก็ มีผู้หญิงของเขาแล้วนะคะมีแฟนมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ที่เขา มาคุยกับเราเนี่ยนะคะแสดงว่าเขายังไม่ได้ขาดกับคนของเขา แต่ก็เหมือนกับว่ายัง คลุมเครือกับคนของเขาอยู่อะค่ะ ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนแล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่าโอกาสที่เราจะห่างกันกับพลังงานต่างชาตินะคะสายฝออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องจบแต่เพียงเท่านี้เหมือนกันนะคะมันไปต่อไม่ได้มามาหายหายเนี่ยนานๆทักกันทีเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังนะคะ ไปต่อป้ายหน้าเลยรถไฟ ขบวนนี้นะคะยังต้องเดินหน้าต่อไปนะคะไปกับตัวเองนั่นแหละนะคะไปหาเอาข้างหน้า กับคนนี้นะคะเลิกคาดหวังได้เลย ยังมีอีกหลายคนที่ให้ชาวมังกรได้เลือกอยู่นะคะ อย่าเพิ่ง สิ้นหวังนะกับความรักเราต้องสู้นะคะ เพื่อคนที่ดีกว่านั่นเองนะคะ มาจะถามคำถามให้ว่าในวันข้างหน้านะชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะเจอคนที่รัก เราแบบจริงจังจริงใจหรือเปล่านะคะหลังจากที่เลิกกับคนนี้นะคะ คนต่อไปเนี่ยจะดีกับชาวราศีมังกรไหมอันนี้ถามเพื่อเป็นแนวทางให้นะ The Tower นะคะ <laughs> อย่างนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเรายังจะต้องโสดต่อไปเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยหนึ่งนะคะเข้ามาแล้วสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจนะคะหรือเรายังไม่ได้ถูกอกถูกใจอะไรกับเขามากนักนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะยังไม่ใช่จังหวะที่ชาวราศีมังกรจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเคลียร์คนนี้ให้รอดเคลียร์คนนี้ให้ผ่านก่อนนะให้จบมันได้จริงๆนะคะค่อยว่ากันนะคะคุยได้อะไรได้นะแต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกอกถูกใจในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ก็ต้องโสดกันต่อไปเนาะเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะคะ แต่ดูเหมือนจะเหงาเนาะชาวราศีมังกร ช่วงวันวาเลนไทน์เนี้ยก็อย่าออกไปไหนนะคะอยู่แต่บ้านนะคะก็ กักเนื้อกักตัวกันไปเวลาเราออกไปข้างนอกเราเห็นใครที่ มีความรักจะรู้สึกหมั่นไส้เป็นพิเศษไหม <laughs> หรือว่า จะต้องเบ๊ปากเบาๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะภาพบาดตาบาดใจชาวราศีมังกรเนาะ ก็แซวกันขำๆเนาะไม่มีอะไรเนาะอย่าไปจริงจังกับ คำที่แม่หมอพูดมากนักนะคะแม่หมอก็แซวๆนั่นแหละเพื่อที่จะไม่ให้เครียดกันนะคะ แม่หมอก็โสดมีเพื่อนโสดอยู่นะคะ <laughs> เอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันคลิปหน้านะคะว่าราศีต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะอยู่รอดปลอดภัยทุกท่านด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ